อ่ะสวัสดีครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ จะมายามตุ้มกุ้งนะครับ ยามตุ้มกุ้งผมใส่ไว้เมื่อเช้าโอ้ ทุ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 นี่ นี่นี่นี่ มันอู้คือคือคือเจ้าของ เห็นละเห็นละ นี่ผมขัวนั่นใส่นะครับเมื่อเช้านะ เดี๋ยว ล่างเอาหำบอกก่อน เห็นว่าพี่น้อง นี่ล่างหำ ล่างหำออกก่อน ซึดซึดซึด โอ้โหกุ้งน้อยหลายอยู่ นะครับ กุ้งกุ้งฝอยน้อย เดี๋ยวผมให้แม่บ้านผม เรียก กุ้งฝอยน้อยใส่ไว้ยามเมื่อเช้านะครับเมื่อเช้านี้ช่วงประมาณ เจ็ดโมงกว่านะครับผมมา ใส่ไว้สามหลังครับพี่น้องเบิ่งสิ ผลออกมาสิมาลักษณะใด เอาอีกนึงผมว่าผมใส่ไว้แถวนี้นะ ตาย แสดงว่าต้องมีคนมานี่ เพราะหมายไว้อยู่ แม่นบ่ เออ นี่นะครับอันนี้ก็ตรงนี้โอ้ถอดเกือบลงดอกยันมัน คุยลุยตามลงข้างล่าง พึบพึบพึบ นี่ นี่นะครับพี่น้องอันนี้ก็อีกหลังนึงนี่ จุดจุดผม รุ่นรุ่นรุ่นครับเป็นยังไง โอ้ ซุบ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  ฮะ โอ้ได้ก้อยได้ก้อยได้ก้อยนะคะ เดี๋ยวพี่น้องเลยพ่นเห็นปะ สุดยอดเลยครับ นี่ ใส่ยำเวียนนะครับเงือ เงียนี่ยังก็ไองานหำ หำผสมกับ อ่าขวดใส่กับปลาแดกนะครับ ได้ก้อยได้ก้อย บ่ได้ก้อยบ่ได้นะครับเพราะเมียผมเก็บหอมละ ชึบนี่ เดี๋ยวอีกหลังนึงครับหลังสุดท้าย แต่ว่ามันใส่ซี่หลังนะอีกหลังนึงหายไปใส่เนาะ จึ๊บ จึ๊บนี่ นี่นะครับนี่ นี่จึ๊บ อึบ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 นี่ อึบเอาสูตรนี้เลยนะครับ นี่ อันนี้ไปปล่อยลงพุ่นเลย โอ้กุ้งไหลหรือปะ เบิ่งพี่น้องนะครับพุ่นนะ เบิ่งมันติดอยู่ทางนอกไหม เออนี่นี่เห็นปะ บรูมุมกล้องเห็นปะนี่พี่น้องเห็นปะ เนี่ยมันยังไม่ทันได้เข่านะครับ อืม แต่มันตอมอยู่นอกอืม อืมเก็บกินเลย อืม อืม ไป เรียบร้อยนะครับพี่น้องได้ก้อยอยู่นะครับก้อยถ้วยน้อยนึง อ่ะนี่นะคะ เดี๋ยวขอหาซ่อมมาอีกหลังนึงก็เอ้ามันอยู่ใส่ปะ อ่ะนี่นะคะ จิตเนี่ย อ๋ออันนึงเจ้าของเอานั่นแล้วบ่ เพื่อเอาบกม่วงไปกินบ่ ลืมไม่ได้คือผงนัวนะคะผงนัวเราหมด อ่ะเรียบร้อยครับพี่น้อง ยามกุ้งนะครับได้ก้อยอยู่